ฝึกวันละนิดนะครับฝึกสมาธิ เนื้อตัวกำลังมาแล้ว โอ้กล่องมาขี้ไล่แต่กล่องแม่เป็นตะสื่อไม่ละบ่นอ นี่ลูกเก้านะครับ น้องมะลิ น้องมะลิน้องมะลิยืนสวยๆสิลูกเออ อันนี้น้องมะลิลูกพ่อเก้าเจริญนะครับ แข้งขาดีนะครับเนื้อตัวดี ฝึกสมาธิก่อนนะโอ้ยาวครับ ยืนสวยๆหน่อยมะลิ มะลิเอ้ยยืนสวยๆหน่อยเร็ว อืม อืมกล้องไหมกล้องไหมมาขี้ไล่แต่ว่ากล้องมาเอาเบิ่งเช็คมากันนะ อืม อืม ลิซ่าลิซ่าสาวเพียกนะครับ สาวเพียกสาวเพียก นะครับสาวเพียกนะครับ สาวเพียกนะโอ้สวยมากเลยนะจูนปูนเลยนะ สีชมพูอองตองเลยนะครับพี่น้อง นะครับ กล้วยกับประมาณสิบ สิบสองเดือนนะครับสิบสองเดือนนะครับสูงร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่นะ นะครับยืนสวยคอ นะครับหน้าตาสวยนะครับขวัญสวยนะเบิ่งครับ นะครับไม่เลอะเทอะนะครับไม่เลอะเทอะนะสาวเพียกนะ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องถ่ายไหม ถ่ายมันก็ครับ เบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายดีครับเด้อพี่น้องนะ ถ่าย ถ่ายเต็มเปี้ยเลยนะครับ สาวเพียกเล็บดีเบิดนะเล็บดี เล็บดีเล็บดีนะครับสาวเพียกสาวเพียก สาวฝรั่งนะครับ สาวฝรั่งนะครับ เบิ่งครับเนื้อโตดีครับเด้อนะครับหน้าตาสวยนะ สาวฝรั่ง ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกสมาธิซะหน่อย นะครับฝึกสมาธิซะหน่อยฝนมันตกนะยืนสวยมากๆเลยนะครับ อืม เบิ่งเล็บดีมากเลย นะครับเบิ่งนะครับกระไม่เยอะนะกระไม่เยอะไม่มีกระเลยโอ้ สวยนะแบ่งปันพี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจนะ อยากเอาไปติดคอกนะพี่น้อง อนาคตแม่พันธุ์แน่นอนนะครับตัวนี้สวยมากพ่อคือใบหูใหญ่นะพี่น้อง ฝึกสมาธินะครับ เบิ่งครับมาโอ้กล้องไหมกล้องไหมบ่ได้เรื่องเลยกล้อง นะครับ อืม นะครับ ชมพูมีดำ อาแม่นี่ยาวคักนะครับ แม่นี่ยาวคัก ยาวแห้งคนเนาะ นะครับ ยาวอาดลาดนะพี่น้อง แบ่งให้เก่านะครับตัวนี้ก็สี่สิบวันสิบสิบสิบห้าเดือนนะพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าสิบห้าเดือน สูงร้อยยี่สิบห้านะครับแบ่งพี่น้องคือเก่าพี่น้องนะครับ เบิ่งครับยืนสวยนะครับเบิ่งล่ำคิงนะครับเบิ่งเนื้อหนังดีนะครับ อ่างดีนะครับหนาสวย นะครับหนาสวย แข้งขาดีเล็บดีนะครับ เล็บม่นดีครับ ตัวนี้เป็นลูกเก่านะครับโอ้หลังตรงยาวคักนะครับปาน ปานเรือนะพี่น้องปานรถไฟ ยาวปานรถไฟหลังตรงดิกเลยนะครับลูกเก่านะครับ สามสาวนะครับพี่น้องฝึก นะครับ นะครับสามสาวสามสาว ฝึกไว้ล่อล่อนะครับ อืม หัวอาหาร เตรียมไว้ให้แล้ว ต้องทำโทษก่อน นะครับ ทำโทษมือละหน่อยพี่น้องมือละหน่อยมือละหน่อย ไม่เอาเยอะเอาวันละหน่อยพอนะครับ สาวเผือกขวนลงสวงเลยนะครับ ขวนลงสวงเลยนะยืนสวยๆนี่แหละ นะครับโอ้ถ่ายดีครับพี่น้อง ถ่าย ไปสนใจอยากได้ของนอกนะฝรั่งฝรั่ง ไปติดคอกเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจเนาะ นะครับแบ่งให้เก่านะครับพี่น้อง มาชมตัวจริงอยู่หน้าคอกได้นะคะคุยกันได้พี่น้องผมขายถูกๆขายถูกๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งข้ออ๋อข้อเป็นลันเป็นลันเลยพี่น้องใบหูใหญ่ครับก่อนนะนะครับ ใบหูใหญ่ครับ แข้งขาดีเล็บดีเด้อพี่น้อง เล็บดีครับนะครับ นะครับ จมูกไม่มีกระหน้าจมูกไม่มีกระ ฝึกหน่อยฝึกหน่อยยืนหน่อย ยืนสวยๆนะครับ ฝึกยืนสวยๆหน่อย ฝนตกพี่น้องออกคอก็ออกยากโอ้เกี่ยวหญ้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับ ยืนสวยมากเลย โอเคแล้วครับพี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งอยู่หน้าคอกได้เด้อพี่น้องเด้อราคาคุยได้นะครับ ขายถูกตัวละครับ พี่น้องขายถูกถูกทุกตัวนะครับ ขายถูกสุดตัวละครับ พี่น้อง สนใจตัวใดสนใจดำสนใจเผือกนะครับ แบ่งเบิดสุดตัวนะครับ แบ่งหมดทุกตัวนะครับ สนใจตัวใดนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญนะครับ เอกสารครบนะครับควายสิบสามเดือนนะครับ พี่น้อง ควายสิบสามเดือนสูงร้อยยี่สิบหก นะครับ สูงร้อยยี่สิบหกแล้วพี่น้องนะครับ เบิ่งเง่าครับ เง่าเง่าเง่าอาลาดเลยครับ ยืนสวยนะครับ เอกสารครบนะครับ ลูกเก้าเจริญนะสูงร้อยยี่สิบหก แบ่งพี่น้องเฮานะครับห้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับ เอกสารครบ อืม อืม นะครับ ตัวนี้นะครับ สูงร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ควายสิประมาณสิบ สิบ สิบห้าเดือนละพี่น้อง ครับ ควายก็สิประมาณสิบห้าเดือนนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ เบิ่งพี่น้องโอ้ยาวเด้อพี่น้องนะครับถือคักถือเนี่ยพี่น้อง ชัดเจนนะครับอ่องลึกนะครับ เบิ่งครับ โอ้ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นตัวนี้ไม่มีเอกสารนะครับ พี่น้องสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ กับสาวเผือกนะครับ สาวเผือก สาวเผือก อายุประมาณสิบสองเดือนนี่แหละครับ พี่น้องสิบสองเดือนนะครับ สูงร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่นะครับ ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ พี่น้องห้าหมื่นสองพันบาท นะครับ ต่อได้ที่เอาล่ะพี่น้องครับ ต่อรองได้เหมือนเดิมนะครับ สวยนะครับ เบิ่งครับ แข้งขาดีเล็บดีนะครับ นะครับ เบิ่งครับจมูก นะครับโอ้กระเกลอะนี่ไม่มีเลอะเทอะนะครับ ชมพู่อองต้องพี่น้อง นะครับ นะ สวยสวยงาม เล็บแก้วเขาแก้ว นะครับ เล็บแก้วเขาแก้วนะครับ กำลังกินหัวอาหารนะครับ ฝึกกินหัวอาหารเป็นแล้ว กินหัวอาหารเป็นทุกตัวแล้วนะครับ อืมบ่เคยกินหัวอาหารมานี่กินเป็นเลยนะครับ ฝึกวันเดียวเป็นเลย นะครับ สนใจตัวไหนนะครับ แชทเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้ออยากขายครับ อยากขาย นะครับ กล้วยดำกล้วยเผือกกะมีนะครับ สนใจตัวไหนได้หมดนะครับ แบ่งทุกตัวนะครับ นะครับ แบ่งทุกตัว กล้องผมมันก็สิบ่ชัดปานใดหรอกพี่น้อง แต่ว่าตัวจริงนะสวยครับ สวยมากๆโอเคนะครับ พี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ